ใครที่กำลังเจอทางตันของชีวิตนะครับ แนะนำให้อ่านดุอาบทนี้ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอย่างน่ามหัศจรรย์มากๆ เรื่องราวของนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลาม ตอนที่อิบรอฮิมได้เผชิญหน้ากับนัมรูกนะครับ แล้วก็ท่านนบีอิบรอฮิมถูกโยนเข้าไปในไฟ แล้วก็อีกบททดสอบอีกมากมาย อิบรอฮิมก็ได้อ่านดุอาบทนี้เช่นเดียวกัน นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งที่เผชิญกับบรรดาพวกมุนาฟิกีนแล้วก็บททดสอบกับบรรดามุชริกีน ท่านนบีก็อ่านดุอาบทนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็อิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลที่เราเรียกกันว่ามัซฮับฮัมบาลีฮัมบาลีนะครับ เวลาฮัมบาลีเวลาอิหม่ามอะห์มัดได้เผชิญหน้ากับบททดสอบหนักๆเนี่ยอิหม่ามอะห์มัดก็จะยึดกับดุอาบทนี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลความหมายก็คือเพียงพอสำหรับอัลลอฮ์ฮัสบุนัลลอฮ์ วะนิอ์มัลวะกีลพระองค์คือที่สุดแห่งการมอบหมาย นั่นหมายความว่า เราใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ อาจจะมีช่วงหนึ่งของชีวิต ที่เราจะต้องต่อสู้กับมัน มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องเผชิญกับมัน มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราต้องใช้พลังอย่างมหาศาลมากๆ กับการเผชิญกับบททดสอบที่หนักอึ้ง มันจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก ปัญหาความทุกข์ระทม ปัญหาความสูญเสีย และอีกปัญหาอีกเยอะแยะมากมายที่แต่ละคนล้วนแล้วต้องเผชิญกันในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่มีดุอาบทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นดุอานี้แหละ ฮัสบุนัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีล เพียงพอสำหรับพระองค์ที่ฉันจะมอบหมายการตะวักกัลต่ออัลลอฮ์เนียมัลวะกีลที่สุดเนี่ยจริงๆของการมอบหมายตะวักกัลต่ออัลลอฮ์เมื่อไหร่ที่เราอ่านดุอาบทนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะจัดการ ทุกภารกิจของคุณอัลลอฮ์จะเข้ามาควบคุมดูแลปัญหาของคุณอัลลอฮ์จะส่งทหารของพระองค์จะส่งบรรดามาลาอิกะฮ์จะส่งในรูปแบบไหนก็ตาม ตามที่พระองค์ ประสงค์อินชาอัลลอฮ์ดุอาของคุณจะถูก ตอบรับและปัญหาของคุณจะคลี่คลายในไม่ช้า จงยึดมั่นกับดุอาบทนี้เพราะเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ได้สอนไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานและเป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำชับให้แก่เราเช่นเดียวกันหวังว่าทุกคนจะมีวันดีๆปัญหาจะถูกปลดล็อกและก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จใครที่ชอบใจเรื่องราวดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้คอร์สนะครับมีทั้งคอร์สฟรีแล้วก็มีคอร์สที่ราคาแสนถูกมากสามารถกดลิงก์ในโพสต์นี้ได้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์สนะครับขอบคุณครับ